พามาชมสวนผักหลังบ้านเหมือนเคยค่ะ อันนี้เป็นต้น กระเจี๊ยบเขียว ต้นเล็กๆกระเจี๊ยบเขียวเขาจะดกมากเลย เก็บกินได้ทุกวัน อันนี้เป็นมะเขือเปราะที่เราตัดแต่งกิ่งนะคะ ตัดแต่งกิ่งตั้งหลายรอบแล้ว เข้าปีที่สองแล้ว นี่กำลังมีดอกออกมาใหม่แล้วก็ลูกด้วย วันนี้เรามาเก็บยอดฟักทองหลังบ้านกันค่ะ โซนนู้นจะเป็นมะระที่เราปลูกใส่ถุงปลูกไว้ เมื่อสักครู่เราได้ตัดยอดฟักทองไปแล้ว เดี๋ยวเราไปดูอีกนะว่าเราจะได้กี่ยอดวันนี้ ฝั่งทางด้านตัวบ้านเราก็ปลูกไว้ อ้าวแล้วทำไมยอดนี้มันเหี่ยวอ่ะ <laughs> ได้หลายยอดเลย แต่ทำไมมันมียอดเหี่ยวด้วยล่ะ ไม่เข้าใจนะคะ นี่เท่านี้เราก็สามารถเอาไปทำแกงหรือเอาไปลวกกินกับน้ำพริกได้ มีประโยชน์มากมาย ดอกสีเหลืองๆ พี่สาวบอกว่าปลูกแล้วเขาไม่ติดลูกค่ะ เราก็เลยต้องหาวิธีการนำมารับประทานด้วยการ เอาไปกินก่อนที่เขาจะติดลูก เพราะว่า เขาน่าจะเป็นตัวผู้ทั้งหมดเลย ไม่รู้เขาเรียกตัวผู้หรือตัวเมียนะ ใครรู้จักนะคะ แล้วก็ชำนาญในการเลี้ยงฟักทองก็แนะนำได้เลยนะคะ ไหนๆก็มาหลังบ้านแล้วเดี๋ยวจะพาชมผักสวนครัวหลังบ้านค่ะ ก็จะมีคะน้าค่ะ สะระแหน่ค่ะ มีต้นพริกในถุงแล้วก็มี ต้นหอม เราชอบปลูกต้น โรสแมรี่เอาไว้อบไก่อบเนื้อได้เลย วิยอดนี้เราลืมตัดค่ะทุกคน จริงๆมันได้ โอ้ นี่หนึ่งสองสามแหม สี่ อีกสี่ยอดไปตัดกันเลย อืมได้เยอะเลย โอ้โห เยอะเลยอ่ะ นึกว่ามีนิดเดียว เป็นยังไงคะทุกคน ชอบไหมผักสวนครัวสดๆจากหลังบ้าน ปลูกไม่ต้องมากค่ะ แค่พอเก็บกินได้ทุกวัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ